สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนประชาบำรุงอุทิศกิจจาธรนะครับ กระผมนายจักรพันธ์สุทธิยาพร รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม นักศึกษาปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษา วันนี้จะมาแนะนำแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ ครับสำหรับโรงเรียนประชาบำรุงนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำตำบลนะครับ ทางโรงเรียนของเรานะครับ ได้เล็งเห็นถึงความถนัดและก็ความสามารถของนักเรียนที่แตกต่างกันออกไปนะครับนักเรียนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะชอบทำทำกิจกรรม แล้วก็ทางด้านกีฬานะครับ ทางโรงเรียนของเราก็เลยมุ่งเน้นส่งเสริมให้นักเรียนนะครับ ได้เล่นกีฬาจนได้รับรางวัลในระดับชาตินะครับ แล้วก็กีฬาที่พูดถึงก็คือกีฬากาบัดดี้ครับ ครับเราก็มาพบกับครูผู้ฝึกสอนกีฬากาบัดดี้ของโรงเรียนประชาบำรุงนะครับ นั่นก็คือคุณครูนฤทธิ์อินุรักษ์นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเราก็มาเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของกีฬากาบัดดี้นะครับ แล้วก็กฎกติกาต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็ขอเชิญคุณครูนฤทธิ์มาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับสำหรับกีฬากาบัดดี้หรือว่าที่คนไทยเขาเรียกกันว่าตีจับนะครับซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะครับประมาณ สี่พัน กว่าปีมาแล้วนะครับก่อนสมัยพุทธกาลอีก
อืมครับ
นะครับในในในประวัติเนี่ยเคยเล่าว่า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเคยเล่นกีฬากาบัดดี้
อืมครับ
ในในใน ลักษณะของการฝึกคล้ายๆกับการฝึกโยคะ
อืม
นะเพราะว่าเวลาการเล่นกีฬากาบัดดี้เนี่ยต้องมีการ กั้นลมหายใจแล้วเปล่งวาจา เปล่งเสียงว่ากาบัดดี้กาบัดดี้
อ๋อครับ
เป็นต่อเนื่องไป
ครับ
นะครับก็เป็นการฝึกลมปราณฝึกความเคลื่อนไหว ใช้สติปัญญาไหวพริบในการ ที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้สำหรับ จับสัตว์ร้ายด้วยมือเปล่า
อ๋อครับ
หรือว่าการต่อสู้นะในกองทัพนะครับนั่นคือประวัติ
อืม ครับ
นะความเป็นมาของกีฬากาบัดดี้
ครับแล้วก็กฎกติกาของกีฬากาบัดดี้นะครับคร่าวๆครับ
เก้าเก้าก็กฎกติกาของกีฬากาบัดดี้ เป็นกีฬาประเภททีม
ครับ
นะที่เล่นกันโดยผู้เล่น นะ ในสนามเนี่ย ฝ่ายละเจ็ดคน
ครับ
นะแบ่งเป็นสองฝ่าย
ครับ
นะฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นสลับกันเป็นฝ่ายรุกและฝ่ายรับ
ครับ
นะเวลาออกไป เป็นฝ่ายรุกเนี่ยผู้เล่นจะต้อง กล่าวคำว่ากาบัดดี้กาบัดดี้นะไปตลอดในช่วงเวลาสามสิบวินาทีภายในเวลาการรุกแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะใช้เวลาสามสิบวินาที ถ้าสมมติว่าไปสัมผัส นะส่วนใดส่วนหนึ่ง นะของร่างกาย นะผู้เล่นฝ่ายรุกไปสัมผัส นะครับหรือผู้เล่นฝ่ายรับหรือมา สัมผัส ผู้เล่นฝ่ายรุกก็จะได้ ได้คะแนน
อ๋อครับ
นะ ตามตามตามที่ สัมผัสนั้นได้
ครับ
นะครับสมมติว่าไปสัมผัสหนึ่งคนก็ได้หนึ่งคะแนน
ครับ
นะแล้วก็คนที่โดนสัมผัสนั้นก็จะต้องออกไปนั่งรอก่อนนะ
อืมครับ
ทีนี้ก็สลับกันนะอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายรับก็จะกลับสลับไปไปรุก
ครับ
นะพอไปรุกนะสมมติว่าไปรุกแล้วก็โดนนะไป สัมผัสอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง นะครับก็ก็ได้คะแนน
อืม
กลับขึ้นมาแล้วก็ผู้เล่นที่ออกไปเมื่อกี้ก็จะกลับเข้ามา
อ๋อ
ก็จะเล่นไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
นะครับจนกว่าเวลาแต่ละครึ่งก็จะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
อ๋อ
นะครับใครได้แต้มมากกว่าก็จะ ชนะ ขณะเดียวกันผู้เล่นฝ่ายรับก็จะมีสิทธิ์ได้คะแนนจากการเป็นฝ่ายรับก็คือ ในเจ็ดคนเนี่ยถ้าเกิดสามารถล้อมแล้วก็จับคนที่มาเป็นฝ่ายรุกได้ก็จะได้คะแนน
อืมครับแล้วก็ผลงาน
นะครับ
ก็อีกอย่างนะครับก็คือกีฬากาบัดดี้เนะครับคือเข้ามาอยู่ในโรงเรียนประชาบำรุงเนี่ยได้ยังไงครับ
โรงเรียนประจำรุงเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมทางด้านกีฬามาตลอด นะครับ นักเรียนที่มีความสามารถในในด้านกีฬาเนี่ยเมื่อก่อนนักเรียน เหล่านี้จะเล่นกีฬาฟุตบอล ฟุตซอลกรีฑา
ครับ ครับ
นะทีนี้บังเอิญว่ามันมีนักเคยมีนักกีฬาทีมชาตินะครับเคยมีนักกีฬาทีมชาติก็เป็นกัปตันทีมชาติกีฬากาบัดดี้
ครับ
เขา มาเป็นเจ้าหน้าที่กีฬา นะครับ
อืมครับ
เจ้าหน้าที่กีฬาแล้วก็เห็นหน่วยก้านว่าเออ เด็กเหล่านี้น่าจะส่งเสริมในกีฬากาบัดดี้ได้นะครับเนื่องจากว่าต้องใช้ทักษะนะ
อืมครับ
นะความแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งของร่างกาย นะครับ ก็เขาว่าน่าจะ มามาฝึกที่โรงเรียนประจำรุงนะครับแล้วทางโรงเรียนก็เออยินดีนะครับเขาก็เสียสละเวลามาฝึกซ้อมให้
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ครูก็จะคอย ดูแลช่วยเหลือแล้วก็ได้ได้เรียนรู้เหมือนกับเรียนรู้ไปพร้อมกับนักเรียนนะครับเขาก็สอนทักษะให้
ครับ
นะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาว่า
เป็นที่มาครับ
เขา ได้นำกีฬากาบัดดี้เข้ามานะครับก็เห็นว่าเออเขาก็นี่อยู่ในในที่นี่อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
<coughs> อยู่ในที่นี่อยู่แล้วมันมัน เป็นเป็นบุคลากรในท้องถิ่นนะครับอยู่
อ๋อครับ แล้วก็ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเราอะครับ คืออะไรบ้างครับ
ผลงาน ก็กีฬากาบัดดี้เนี่ย พูดถึงการการการ เล่นเนี่ยมันอยู่ในวง ไม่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 กว้างมากนะไม่มีมี
ครับ
มีไม่กี่จังหวัดที่ที่เล่นนะครับเนื่องจากว่ามันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ใช้
อ่าครับ ครับ
องค์ประกอบอื่นเยอะ
ครับ
นะครับ เราก็ เริ่มเริ่มต้นจากการไป แข่งขัน นะในระดับ ชิงชนะเลิศ นะครับระดับประเทศไทยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ ไปแรกๆก็ไม่ไม่ได้รับรางวัลอะไรมานะครับแต่ว่าพอเด็กซ้อมไปสักปีสองปีก็เริ่ม
ครับ
นะเริ่มเข้าแข่งขันในกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติ
อืมครับ
นะแล้วก็ได้รับรางวัลสูงสุดก็คือรองชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยได้ตำแหน่งรองชนะเลิศได้เหรียญเงิน
อืมครับ อืมครับก็สร้างความ
นะครับมาสองครั้ง
ภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูนฤทธิ์มากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับเราก็จะมาสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกกับน้องๆนักกีฬาทุกคนนะครับว่าเขามีความรู้สึกกับการเป็นนักกีฬากาบัดดี้อย่างไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนานาช่วยเสมนะคะ เป็นนักกีฬากาบัดดี้ของโรงเรียนประชาบำรุงอุทิศกิจจาธรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวดีเพชรนวล เป็นนักกีฬากาบัดดี้โรงเรียนประชาบำรุงอุทิศกิจจาธรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญพิชา ปานท่องค่ะ เป็นนักกีฬากาบัดดี้โรงเรียนประชาบำรุงอุทิศกิจจาธรค่ะ
ค่ะวัน
ค่ะ รู้สึกภูมิใจกับตัวเองที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนในจังหวัดอื่นค่ะ
อ่าครับน้องก็มีความรู้สึกภูมิใจนะครับที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับ
ค่ะกีฬากาบัดดี้นี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนและโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดพัทลุงให้มาศึกษาได้ค่ะ
อ่าครับ สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับในชุมชนก็ได้แล้วก็มีโรงเรียนบริเวณใกล้เคียงนะครับอ่ามาเรียนรู้กับกีฬากาบัดดี้ที่นี่นะครับ
ค่ะหนูรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะ เนื่องว่ากีฬากาบัดดี้นะคะ เป็นกีฬาที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็โรงเรียนประชาบำรุงนะคะ เป็นโรงเรียนเดียวที่ได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดพัทลุงนะคะ ในกีฬากาบัดดี้ค่ะ แห่งเดียวในจังหวัดค่ะ
อ่านะครับเป็นโรงเรียนเดียวเลยนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดพัทลุงนะครับให้อ่าเล่นกีฬากาบัดดี้นะครับแล้วก็ไปได้รับรางวัลหลายๆรางวัลมาเลยนะครับโอเคครับ
นะคะเราก็จะพามาชมสถานที่การฝึกซ้อมกีฬากาบัดดี้นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของในชุมชน แล้วก็โรงเรียนใกล้เคียงนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ เนื่องจากเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะทำให้มีการเก็บอุปกรณ์แล้วก็พักซ้อมไปช่วงหนึ่งค่ะ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนประชาบำรุง กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านคงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ